อภิญญาที่เขาอีโต ปราจีนบุรี หลวงปู่สมชาย ทิตะวิริโย แห่งวัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี สวัสดีครับ วันนี้แอดมินมีเรื่องมาเล่า ขอนำส่วนหนึ่งจากชีวประวัติ พระวิสุทธิยานเถระ หรือหลวงปู่สมชาย ทิตะวิริโย มาเล่าให้ฟังนะครับ ในการสมัยหนึ่งนั้นที่หลวงปู่ได้มาพักที่วัดเขาอีโต จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งอยู่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนื่องจากเป็นช่วงที่ทางราชการได้ทำการขยายเส้นทางถนนสุขุมวิทและเส้นทางแกลงบ้านบึงอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ทำให้การเดินทางเข้ากรุงเทพแต่ละครั้งไม่สะดวกสบายนัก จึงเปลี่ยนเส้นทางมาใช้เส้นทางสายจันทบุรี สระแก้ว นครนายก หากในช่วงที่มีกิจนิมนต์ติดต่อกันหลายวัน ก็ต้องพักแรมวัดใดวัดหนึ่งที่อยู่ชานเมือง หลวงปู่ได้เลือกมาพักที่วัดเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรี เพราะเห็นว่าจะได้มีเวลาภาวนามากหน่อย เพราะเป็นสถานที่สงบ สงัด วิเวกดีมาก และในระหว่างนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ลืมไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดเขาอีโต้ ซึ่งเท่าที่จำได้มีอยู่ด้วยกันสามเรื่อง จึงขอนำมาลงไว้เป็นเครื่องเตือนความจำของเหล่าศิษยานุศิษย์ต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับหลวงปู่ที่เกิดขึ้นณวัดเขาอีโต้ ส่วนเรื่องใดเกิดก่อนหลังนั้น จำไม่ได้แล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ตามปกติแล้ว ทุกวันช่วงบ่ายๆณวัดเขาอีโต้ ก็มักจะมีญาติโยมมากราบนมัสการขอพบหลวงปู่ เป็นประจำทุกวัน หลวงปู่จะรับแขกเป็นปกติในเวลาบ่าย บ่ายของวันนั้น มีโยมสตรีกลางคนผู้หนึ่ง ท่าทางสง่างาม พร้อมเด็กน้อยสามคน เข้ามากราบหลวงปู่ วันนี้แขกมาก เธอจึงถอยออกมารอจนคนกลับหมดแล้ว จึงเข้าไปกราบหลวงปู่อีกรอบหนึ่ง พร้อมกับเล่าเรื่องราวให้หลวงปู่ฟังว่า หนูมาขอความเมตตาหลวงพ่อ ให้ได้ช่วยแผ่เมตตาให้พ่อของเด็กกลับมาด้วยเถิด เด็กเขาคิดถึงพ่อ ร้องไห้ทุกคืน หนูได้ยินชื่อเสียงหลวงพ่อมานานแล้ว หลวงพ่อมีเมตตาสูง ได้โปรดเมตตาให้พ่อเด็กเขากลับมาด้วยเถิดเจ้าค่ะ หลวงปู่ถามพร้อมกับเรียกเด็กเข้ามาลูบหัวไปมาด้วยความเมตตา พ่อไปไหนหรือหนู พ่อทิ้งหนูและแม่ไปมีเมียใหม่ เด็กน้อยตอบกลับมาตามประสาเด็กที่ไร้เดียงสา หลวงปู่ฟังแล้วก็ได้ร้องออกมาว่าอืม แม่เด็กได้กราบเรียนต่ออีกว่า พ่อเด็กเป็นผู้กองอยู่สถานีแห่งหนึ่ง สมัยก่อนก็ดีมากอยู่ด้วยกันมาเกือบยี่สิบปี มาระยะหลังนี้ จะถูกกระทำคุณไสยกระมัง หรืออย่างไรไม่ทราบเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป แล้วก็ไม่กลับบ้านเลย ซึ่งเมื่อก่อนเขารักลูกมากเจ้าค่ะ หลวงปู่อุทานขึ้นมาว่าอืมเดี๋ยวจะลองดูนะ ให้หนูพาลูกกลับบ้านก่อน หลวงปู่กล่าวให้ความหวังแบ่งรับแบ่งสู้แก่โยมผู้หญิงคนนั้นพร้อมทั้งบุตรน้อยๆที่น่าเอ็นดูทั้งสามคน ด้วยความเมตตาตกกลางคืนมาประมาณราวเที่ยงคืน ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นของหุบเขาอีโต้ ประกอบกับความเงียบสงบ พระที่ติดตามหลวงปู่ต่างก็แยกย้ายกันภาวนาซึ่งก็กางกลดไว้ห่างกันพอสมควร ในขณะที่ตำรวจติดตามหลวงปู่คนหนึ่ง ออกมาปัสสาวะ ได้สังเกตว่า กลดหลวงปู่มีแสงสว่างเกิดขึ้น ที่กลดแล้วก็ค่อยๆพวยพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นจนสุดปลายยอดไม้แล้วก็มาเริ่มสว่างที่กลดค่อยๆสูงสูงไปสุดที่ปลายยอดไม้ เป็นอยู่อย่างนั้น ตำรวจยืนพิจารณาอยู่เป็นนาน จึงเข้าไปเรียกคนขับรถออกมาช่วยกันดูอีกคนหนึ่ง แสงสว่างนั้นก็ยังเหมือนเดิมสว่างที่กลดแล้วก็ค่อยๆลอยสูงขึ้นสูงขึ้น คนขับรถก็ไปบอกพระ ซึ่งกำลังหลับบ้างภาวนาบ้างตามกลด ตรงโน้นตรงนั้นให้ออกมาดูว่าคืออะไรพระทั้งแปดรูปก็ออกมาจากกลดมองดูแสงประหลาดด้วยความเงียบสักครู่คนขับรถจึงเอะอะขึ้นมาว่าไฟไหม้กลดอาจารย์ไฟไหม้กลดอาจารย์ ทั้งหมดจึงตรงไปยังกลดหลวงปู่ โยมเข้าไปจับตัวหลวงปู่ด้วยความปรารถนาดีต่อครูบาอาจารย์ หลวงปู่นั่งสมาธิอยู่ จึงออกจากสมาธิพร้อมกับถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเสียงเอะอะเชียว โยมเสากราบเรียนว่าไฟไหม้กลดอาจารย์สิครับพวกครูบาจึงให้ผมเรียกอาจารย์ แต่เอทำไมไม่ร้อน โยมเสาเอามือล้วงเข้าไปในจีวรที่หลวงปู่คลุมกายอยู่ ก็ไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใด แต่เมื่อกี้ไฟลุกท่วมถึงยอดไม้เลยครับอาจารย์ ไอ้ที่ว่า คือตำรวจที่ติดตามหลวงปู่นั้นมันออกมาปัสสาวะเห็นไฟสว่างอยู่ในกรดอาจารย์ มันไปตามผมมาดู ผมก็กลัวอาจารย์จะตายจึงไปตามครูบาออกมาช่วยกันอีกแรงหนึ่งครับอาจารย์ โยมเสากราบเรียนจากนั้นอีกครู่เดียวก็ได้อรุณวันใหม่ พระเณร นำน้ำล้างหน้ายาสีฟันถวายหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงปู่จึงปรารภขึ้นว่า ผมพิจารณาดูแล้วว่าไม่น่าจะเกิดไฟได้เลยทั้งๆ ทที่ผมไม่ได้เพ่งเตโชกสิณแต่อย่างใด ไม่ได้ภาวนาเกี่ยวกับไฟ หรือของร้อนอะไรเลย แต่ทำไมเกิดไฟได้ เรื่องไฟลุกที่ตัวผมเคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสมัยที่ผมบำเพ็ญอยู่ที่บ้านเดินโคราช บ้านทิศเสานั่นเอง สมัยนั้นหนาวมากผมนั่งสมาธิเอาจีวรคลุมแบบนี้แหละแต่ก็ไม่พอเพราะอากาศหนาวเย็นมากผมจึงเพ่งกสิณว่า เตโชเตโช เตโชเตโช ก็รู้สึกว่าค่อยมีความอบอุ่นเข้ามาหน่อย ไม่นานนักเสียงเอะอะโวยวายอยู่ไม่ห่างจากผมนัก จึงลืมตาขึ้น เห็นชาวบ้านมามุงดูกันเต็มไปหมดรอบกลดผมเลยจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ลุงของทิศเสานี่แหละ เขาบอกว่าไฟลุกท่วมกลดอาจารย์สว่างถึงหมู่บ้านโน่นชาวบ้านจึงพากันมาดูว่าท่านอาจารย์ก่อไฟหรือทำอะไร เกรงว่าไฟจะลามไปติดป่า แต่ว่ามาถึงแล้วปรากฏว่าไฟมันติดอยู่ที่กลดท่านอาจารย์ ลุงของทิศเสา จึงบอกว่าขอโอกาสขอของดีท่านอาจารย์สักหน่อยนะครับผมก็ถามว่าจะเอาอะไรหรือ ก็ขอจีวรท่านอาจารย์ผืนที่ไฟติดแล้วไม่ไหม้นี่แหละครับ ว่าแล้ว ลุงของทิศเสา ก็กราบลงสามครั้งโดยที่ยังไม่ทันพูดอะไร หรือยังไม่ได้อนุญาตเลย ชาวบ้านก็ฉีกจีวรแบ่งกันเสร็จสรรพเรียบร้อยคนละชิ้นเล็กชิ้นน้อย หมดพอดีเพราะว่าคนมากันหมดหมู่บ้านเรื่องนี้จึงเป็นเหตุให้ทิศเสาได้ติดตามมารับใช้ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่เรื่องเมื่อคืนผมไม่ได้เพ่งกสิณเลย ผมแผ่เมตตาอธิษฐานจิตว่า ขอให้สามีของโยมผู้หญิงที่มาบอกเมื่อตอนกลางวัน อธิษฐานว่า ถ้าสามีเขายังมีบุญที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัว หากเขาถูกคุณไสยจริงก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยได้โปรดคุ้มครองรักษา อย่าได้ทำอันตรายใดๆเขาเลย ให้เขากลับมาดูแลลูกเมียครอบครัวเถิด ผมอธิษฐานแล้วก็นั่งภาวนาสมาธิอย่างนี้ แต่ด้วยเหตุใด จึงมีไฟพวยพุ่งจากในกลดถึงยอดไม้ได้อย่างไร และผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อน ไม่รู้ตัวเสียด้วยว่ามีไฟลุกอย่างที่ทิดเสาเห็นสงสัยจริงๆจีวรผืนนี้พระอาจารย์สุวิทย์พระอุปถากได้เก็บรักษาไว้ เรื่องของโยมที่สามีไปมีภรรยาน้อย ต่อมาไม่นานก็พาสามีและครอบครัวมากราบขอบพระคุณหลวงปู่ที่เมตตาช่วยเหลือในครั้งนั้น ครอบครัวจึงได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างปกติสุขเหมือนก่อน อีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นณวัดเขาอีโต้ เกี่ยวกับบัวที่สำนึกบุญคุณของหลวงปู่คือในสมัยนั้นเฒ่าแก่อิ่มบุญเจือ มีอาชีพรับเนื้อวัวจากโรงงานนำมาผลิตเป็นลูกชิ้น แล้วส่งไปให้ลูกค้าอีกต่อหนึ่ง วันหนึ่ง เฒ่าแก่มากราบเรียนหลวงปู่ ว่าได้ไถ่ชีวิตวัวมาถวายท่านอาจารย์ตัวหนึ่ง หลวงปู่ถามต่อว่ามันเป็นอย่างไรหรือเฒ่าแก่ วัวตัวนี้เป็นวัวที่คนฆ่าที่โรงฆ่าสัตว์ทำไม่ลง ตั้งแต่คิวแรกจนบัดนี้เป็นคิวสุดท้ายแล้ว เพราะเมื่อถึงคิวทีไร วัวตัวนั้นก็จะมากราบพร้อมกับร้องไห้กับคนฆ่าจนคนฆ่าผัดผ่อนเรื่อยมาจนบัดนี้แล้วก็ยังทำไม่ลงทุกครั้งไป คนฆ่ามาถามผมว่า เฒ่าแก่ วัวตัวนี้มันร้องไห้ทุกครั้งที่ผมจะฆ่ามันจนผมใจอ่อน ทำมันไม่ได้ ขอให้เฒ่าแก่ช่วยชีวิตมันหน่อยก็แล้วกันผมจึงได้ซื้อวัวตัวนี้มาถวายท่านอาจารย์ แล้วแต่ท่านอาจารย์จะให้ทำอย่างไรต่อไป หลวงปู่บอกรับด้วยความเกรงใจเฒ่าแก่แล้วบอกต่ออีกว่า เฒ่าแก่เอาไปไว้ที่วัดเขาอีโต้ปราจีนบุรีที่อาตมาพักเป็นประจำนั่นแหละ เพราะที่นั่นจะมีป่าไม้ใบหญ้าให้เขาได้กิน ถ้าเอาไว้ที่เขาสุกิมเกรงว่าจะไม่มีใครเลี้ยงไม่มีหญ้าให้กิน เฒ่าแก่อิ่มบุญเจือก็นำรถที่บรรทุกวัวนั้นมาวิ่งต่อไปที่วัดเขาอีโต้ เสร็จแล้วก็ปล่อยวัวลงที่ลานหน้าวัดนั้นเอง ก่อนที่จะขึ้นรถกลับไป เฒ่าแก่อิ่มบุญเจือได้ลูบที่หัววัวแล้วบอกกับมันว่าหรือรออาจารย์สมชายอยู่นี้นะอีกสองสามวันอาจารย์สมชายมาถึงหรือจึงค่อยมากราบท่าน หลายวันต่อมา หลวงปู่ก็เดินทางไปพักที่วัดเขาอีโต้ตามปกติ หลวงปู่ลงจากรถยนต์กำลังเดินไปที่พัก วัวแดงสวยงามตัวดังกล่าว ก็เดินตรงเข้ามาหมอบลงต่อหน้า เหยียดเท้าหน้าออกไปที่หลวงปู่ ลักษณะคล้ายกับคนกราบพระ เสร็จแล้ว วัวก็ลุกขึ้นยืน เข้ามาใช้ลิ้นเลียที่แขนหลวงปู่ไปมา น้ำตาไหลต่อหน้าต่อตาพระทั้งเก้ารูปนั้นเอง เรื่องแปลกที่หลวงปู่ก็ยังไม่เคยเห็นวัว วัวก็ยังไม่เคยเห็นหลวงปู่ แต่เหตุไฉนหรือวัวตัวนี้จึงรู้ว่าเฒ่าแก่อิ่มบุญเจือได้ไถ่ชีวิตมาถวายหลวงปู่ วัวเขารู้ได้อย่างไรว่าเขารอดชีวิตเพราะหลวงปู่ พระที่วัดเขาอีโต้ตั้งหลายรูป ทำไม วัวจึงไม่ไปคุ้นเคยด้วย และต่อมาทุกครั้งที่หลวงปู่ไปวัดเขาอีโต้ ก็จะต้องให้คนขับรถซื้อถั่วฝักยาวบ้างแตงกวาบ้างไปฝากวัว วัวเมื่อรู้ว่าหลวงปู่เดินทางมาถึง ก็จะมากราบมาเลียแข้งเลียแขนเหมือนกับคนที่คุ้นเคยกันมานานนั่นเอง วัวตัวดังกล่าวก็อาศัยอยู่ที่วัดเขาอีโต้เรื่อยมาจนสิ้นอายุตามธรรมชาติในเวลาต่อมา ในเรื่องนี้ก็เป็นความบกพร่องของลูกศิษย์ ที่ไม่มีใครได้กราบเรียนถามหลวงปู่เลยว่า อดีตชาติวัวตัวนี้เป็นใคร ที่ไหน ทำไมจึงมาเกี่ยวข้องกับหลวงปู่อย่างนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง และในครั้งหนึ่งนั้น หลวงปู่ ได้รับกิจนิมนต์ให้เข้าไปในพระราชพิธี พร้อมกับครูบาอาจารย์ทางภาคอีสานหลายรูป ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่ในคืนวันที่ ยี่สิบหก ขณะที่หลวงปู่พักภาวนาอยู่ภายในกลดข้างหินใหญ่ก้อนหนึ่ง ค่อนรุ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลวงปู่ได้ออกมาจากกลด ซึ่งผิดจากเวลาปกติ พระเณรที่ติดตามไปด้วยกันทั้งหมดแปดรูป เมื่อได้ยินเสียงหลวงปู่กระแอม ทุกรูปแปลกใจคิดว่า หลวงปู่ท่านอาพาธท้องเดิน หรือมีเหตุอะไร จึงรีบมาที่กลดหลวงปู่ทั้งหมดทุกรูป หลวงปู่ได้นั่งลงบนตั่งเล็กๆตัวหนึ่งที่หลวงปู่ใช้นั่งเป็นประจำ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบเหงาของเขาอีโต้ แล้วก็เงียบ พระทุกรูปต่างก็เงียบเพื่อรอฟังว่า ครูบาอาจารย์ท่านจะปารถอะไร แต่หลวงปู่ก็ยังนั่งเงียบต่อไป ไม่ปารถใดๆจนพระอุปถากได้กราบเรียนว่า ขอโอกาสท่านอาจารย์ไม่สบายหรือครับผมจึงลุกออกมากลางดึกเช่นนี้ เงียบหลวงปู่ก็ยังคงนั่งสงบไม่ตอบใดๆทั้งสิ้น จนเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง หลวงปู่จึงเอ่ยขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบนั้นว่า ครูบาอาจารย์ของเรา จะสิ้นอีกห้ารูปในวันนี้ พระเณรที่ห้อมล้อมหลวงปู่ ก็ไม่มีใครปริปากใดๆ ต่างองค์ต่างตกตะลึงท่ามกลางอากาศที่เย็นเยือกของเขาอีโต้ สงบเงียบ หลวงปู่ปารถต่อไปอีกว่า วงการพระกรรมฐานเรา ต้องสูญเสียครูบาอาจารย์พร้อมๆกันถึงห้ารูป เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันนี้ ล้วนแต่เป็นที่เคารพนับถือของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอีกด้วย แต่อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างย่อมหนีกรรมไปไม่พ้น มันเป็นเรื่องวิบากกรรม ที่ท่านจะต้องมาตายพร้อมกันเช่นนี้ ตายอย่างแหลกเหลวแทบหาร่างไม่พบเลยทีเดียว พระทุกรูปที่นั่งฟังหลวงปู่ปารถอยู่ก็เงียบอีกเช่นเคย เพียงแต่รอฟังว่าหลวงปู่ท่านจะปารถถึงชื่อใครบ้างและเป็นอะไรที่ไหน แล้วจะให้ทำอย่างไรบ้างเท่านั้น หลวงปู่นิ่งอยู่ครู่ใหญ่ จึงปารถต่ออีกว่า ท่านเคยทำกรรมร่วมกันมาก็หนีไม่พ้น สมัยพระพุทธกาลขนาดพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ พระโมคคัลลานะเป็นถึงพระอัครสาวกเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธาศักดานุภาพมากกว่าใครในสมัยนั้นไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ แต่ผลสุดท้ายที่จะนิพพานกลับมาถูกโจรทุบจนกระดูกแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ตายไม่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของพระอัครสาวกเลย พระโมคคัลลาท่านหนีทุกอย่างได้ แต่ท่านจะหนีกรรมไม่พ้น สมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังถูกโจมตีจากคณาจารย์เจ้าลัทธิต่างๆเหมือนกัน ครูบาอาจารย์ของเราท่านก็หนีกรรมไม่พ้นเช่นกัน หลวงปู่เทศแล้วก็หยุดสงบเงียบเหมือนกับหยุดพิจารณา หรือหยุดปลงนั่นเอง พวกเราซึ่งเป็นศิษย์ นั่งฟังจนแสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้าแล้ว จึงนำน้ำล้างหน้ายาสีฟันเข้ามาถวายหลวงปู่ ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวัน จนบัดนี้หลวงปู่ก็ยังไม่พูดว่าใครเป็นอะไร ที่ไหน ปกติทุกวันหลวงปู่จะเดินทางเข้ากรุงเทพในเวลาแปดโมงเช้าทุกครั้ง แต่วันนี้หลังจากหลวงปู่ล้างหน้าเสร็จ หลวงปู่ก็เข้าที่เดินจงกรมภาวนาต่อ เหมือนหลวงปู่รอเวลาอะไรสักอย่างครู่ใหญ่ๆผ่านไป หลวงปู่ก็เรียกพระอุปถากเอาจีวรห่มคลุมเตรียมเดินทาง พระอุปถากสังเกตว่าหลวงปู่มีความวิตกกังวลเรื่องบางอย่างจึงกราบเรียนว่า ขอโอกาสครับ ท่านอาจารย์จะเดินทางตอนนี้เลยหรือครับ หลวงปู่ตอบว่าอืมไปกันเถอะ ไปดูแลครูบาอาจารย์ก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน ท่านมาบอกลาผมเมื่อคืน หลวงปู่บุญมา ท่านอาจารย์วัน ท่านอาจารย์จวน ท่านอาจารย์สิงห์ทอง ท่านอาจารย์สุพัฒน์ ท่านจะนิพพานในอีกไม่ช้านี้ ไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน พระเณรทั้งแปดรูปจึงเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าครูบาอาจารย์ท่านพูดคุยล่ำลากันทางจิตเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อค่อนรุ่งแล้ว แต่ยังเป็นปริศนาว่าท่านจะสิ้นด้วยเหตุอันใดหรือ จึงจะพร้อมกันทีเดียวถึงห้ารูป และจะฉีกร่างให้แหลกอย่างที่หลวงปู่ปารถอย่างนี้พระเณรทั้งแปดรูปชักเริ่มเป็นห่วงครูบาอาจารย์ที่จะสิ้นวันนี้เสียแล้ว ต่างรูปต่างก็คอยที่จะไปถึงยังสถานที่ที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด วันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขณะที่กำลังเดินไปขึ้นรถที่ติดเครื่องรออยู่แล้ว พระเณรเดินตามหลวงปู่ยังไม่ทันถึงรถ หลวงปู่หยุดกระทันหันบอกว่าไม่ทันแล้ว แล้วก็ก้าวเท้าขึ้นรถ หลวงปู่สั่งคนรถว่า วันนี้ไปทางคลองหก ทุกวัน จะใช้เส้นทางนครนายกกรุงเทพ ขณะที่รถยนต์วิ่งมาถึงตัวจังหวัดปราจีนบุรี เสียงวิทยุที่คนขับเปิดไว้เป็นปกติอยู่แล้วนั้นก็ประกาศข่าวด่วนว่า เครื่องบินโดยสาร เอฟ สี่ ของบริษัทสายการบินไทยประสบอุบัติเหตุตกก่อนถึงกรุงเทพ ยี่สิบ กิโลเมตร ณ กลางทุ่งนารังสิต บริเวณคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีผู้เสียชีวิตเกือบหมด ในจำนวนนี้มีพระสงฆ์มรณภาพเจ็ดรูป เป็นพระสายป่าห้ารูป คือหนึ่ง พระอุดมสังวรวิสุทธิเถระ พระอาจารย์วันอุตโม สอง หลวงปู่บุญมาทิตะเปโม สาม พระอาจารย์จวนกุลเฉโถ สี่ พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ห้า พระอาจารย์สุพัฒน์สุขกาโม รถวิ่งมาถึงคลองหก มองเห็นชาวบ้านสับสนโอลหม่าน วิ่งบ้างเดินบ้าง ตำรวจทหารแน่นทั้งสองข้างทาง ควันขาวๆโผยพุ่งอยู่กลางท้องนาด้านหน้า หลวงปู่ให้คนขับจอดรถ แล้วหลวงปู่ได้เดินตรงไปที่ซากเครื่องบินที่ตกกระจัดกระจายอยู่นั้น ท่ามกลางไทยมุงที่แน่นขนัด หลวงปู่และพระเณรทั้งหมดได้ช่วยกันเก็บอัฐิบริขารของครูบาอาจารย์ออกมาวางไว้ในสถานที่อันเหมาะสมให้เรียบร้อย หลวงปู่ปารถขณะที่หยิบชิ้นส่วนของครูบาอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์วัน ท่านอาจารย์จวนมาบอกเมื่อคืนว่า ให้มาช่วยเก็บธาตุขันธ์ให้ท่านด้วย รับปากท่านไว้เมื่อคืน หลวงปู่หยิบชิ้นส่วนของครูบาอาจารย์มารวมไว้เป็นส่วนๆ เก็บชิ้นส่วนและอัฐิบริขารของครูบาอาจารย์เสร็จ เจ้าหน้าที่ก็มาถึง จึงให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ดำเนินงานต่อไป ตกกลางคืน หลวงปู่ก็พาไปกราบนมัสการศพครูบาอาจารย์ที่ตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดพระศรีมหาธาตุ บางเขน ขณะที่นั่งรอเวลาอยู่นั้น หลวงปู่ก็ต้องตอบคำถามทั้งพระทั้งโยม ที่นำปัญหาอย่างที่หลวงปู่ปารภไว้ที่เขาอีโต้ตั้งแต่แรกนั้น มาตอบให้หมดทุกคนเข้าใจว่า ไม่มีใครในโลกนี้หนีกรรมได้ วิบากกรรมของท่านหมดแล้ว ไม่ต้องห่วง ให้ห่วงตัวเราเองนี้ให้มาก ทำตัวเราเองนี้ให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง หลวงปู่ปารถกับพระอุปถากว่า สมเด็จท่านเสียพระทัยมาก ผมก็เพิ่งเห็นน้ำตาท่านหลั่งไหลมากก็คราวนี้แหละ ข้าพเจ้าก็สังเกตตาม จึงได้เห็นพระเนตรของพระองค์ปูดบวม พระพักตร์ร่วงโรย เศร้าโศกอย่างที่หลวงปู่ปารถ เรื่องนี้จึงนับได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นครูบาอาจารย์ท่านอยู่ห่างไกลกันคนละภาค แต่เมื่อถึงคราวที่ท่านจะต้องแตกกายทำลายขันธ์ ท่านยังส่งกระแสจิต สั่งความบอกลาซึ่งกันและกันได้ ซึ่งในคราวครั้งนั้น บรรดาพระภิกษุผู้เป็นสักขีพยาน รับทราบเหตุการณ์ค่อนรุ่งของคืนดังกล่าว รวมแปดรูปด้วยกัน ซึ่งก็คือ พระอาจารย์วันอุตโม หลวงปู่บุญมาทิตะเปโม พระอาจารย์จวนกุลเชฏโถ พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร พระอาจารย์สุพัฒน์สุขกาโม หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และหลวงปู่สมชายทิตะวิริโย ในโอกาสหน้า แอดมินจะนำมาเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องบาทบุบ ของพระอาจารย์จวนกุลเชฏโถ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเอกสารราชการลับของประเทศ และเรื่องราวที่องค์หลวงปู่หลุย จันทสาโร ได้เมตตาเล่าให้ฟังถึงบุพกรรมในกาลก่อน ที่ทำให้พระอริยเจ้า พระป่ากรรมฐานทั้งห้ารูป ถึงแก่มรณภาพลงพร้อมกัน และเทศนาธรรมขององค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ที่ได้เมตตาเล่าให้ฟังถึงฝันร้ายไม่มีชิ้นดี แปลกประหลาด ซึ่งแม่นยำมากของท่านอุปคุต หรือท่านพระอาจารย์สุพัฒน์สุขกาโม ในคืนก่อนอุบัติเหตุเครื่องบินตก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร พุทธคุณชาแนล บันทึกลึกลับ เวรกรรมธรรมะ